รับคำถามเราจะนำลิงก์เพจ Facebook มาให้เพื่อนๆได้อย่างไร ให้ทำแบบนี้ค่ะ
ลิงก์นะคะจากเพจ Facebook นะคะ ไปให้เพื่อนๆก็คือเราเข้าไปที่เพจ Facebook ของเราแบบนี้นะคะ แล้วไปที่แท็บเมนูด้านบน อันนี้เอสเข้าจากคอมพิวเตอร์นะคะ ก็จะสะดวกนิดนึงค่ะ เราก็กด Copy ค่ะ เมื่อกด Copy ค่ะ เราก็สามารถจะเก็บไว้ในโน้ตเราก็ได้ค่ะ หรือว่าเรานะคะจะส่งไปที่ Line ก็สามารถส่งได้เลยค่ะ Control ค่ะ แล้วก็วางค่ะ นี่นะคะ เราก็ส่งให้เพื่อน พอเพื่อนกดอะค่ะ เขาก็จะได้ข้อความแบบนี้ เขาก็จะมาที่เพจของเรานี้นะคะ
มาวิธีที่สองค่ะ เป็นการนำเพจ Facebook จากในมือถือนะคะ เข้าไปที่ Facebook เพจของเราค่ะ แล้วเลือกไปที่เพจออนไลน์ของเรานะคะ โดยสังเกตจากรูปโปรไฟล์นั่นเอง เมื่อเสร็จแล้วค่ะ ให้ทุกคนนะคะ ไปที่เพจของเรากดที่รูปโปรไฟล์ค่ะ ที่จุดจุดจุดสามจุดตรงนี้นะคะ แล้วสไลด์ลงมาด้านล่างจะเจอคำว่า your page link ค่ะ กด copy ค่ะ พอหลังจากนั้นค่ะ เราก็ไปวางค่ะ เรามาวางให้เพื่อนของเรา กด paste ค่ะ แล้วกดเข้าไป ก็จะมาที่เพจเฟซของเราแบบนี้นะคะ